ครับก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับเรียนออนไลน์ by Kru_ต่ายนะครับสำหรับคลิปนี้จะมาเฉลยแบบฝึกหัด แปดจุดเก้า นะครับหน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ชั้นป .ห้า เล่มที่สองเรื่องปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นะครับ ฝากกันเช่นเคยนะครับฝากกดติดตามช่อง Kru_ต่าย ติวเตอร์นะครับ กันเอาไว้ด้วย แบบฝึกหัด แปดจุดเก้า หน้า หนึ่งร้อยหกสิบสอง มีด้วยกันทั้งหมด หก ข้อนะครับไปดูกันทีละข้อเลย แสดงวิธีหาคำตอบข้อที่หนึ่งน้ำยาล้างจาน สี่พัน มิลลิลิตร คิดเป็นกี่ลิตรนะครับในแบบฝึกหัดนี้จะพูดถึงความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก น้ำยาล้างจาน สี่พัน มิลลิลิตรคิดเป็นกี่ลิตรเปลี่ยนหน่วยจากมิลลิลิตรให้เป็น ลิตร วิธีทำเนื่องจาก หนึ่งพัน มิลลิลิตรเท่ากับ หนึ่ง ลิตร ดังนั้นน้ำยาล้างจาน สี่พัน มิลลิลิตร ก็คิดเป็น สี่พัน หารด้วย หนึ่งพัน นะครับเพราะ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเท่ากับ หนึ่ง ลิตรต้องการจะเปลี่ยน สี่พัน มิลลิลิตรให้เป็นลิตรก็ต้องเอา สี่พัน ไปหาร หนึ่งพัน ซึ่ง สี่พัน หาร หนึ่งพัน ก็เท่ากับ สี่ ลิตร เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งตอบ สี่ ลิตรนะครับ ข้อสองน้ำมัน สิบแปด ลิตรคิดเป็นกี่ลิตรนะครับข้อที่หนึ่งจากมิลลิลิตรให้เป็นลิตรข้อที่สองจากลิตร เปลี่ยนหน่วยให้เป็นมิลลิลิตรทีนี้นะครับจากหน่วยใหญ่ทำให้เป็นหน่วยย่อยลง สิบแปด ลิตรจะเป็นกี่มิลลิลิตร ข้อที่สองก็จะได้ว่าวิธีทำเนื่องจากหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ดังนั้นน้ำมันสิบแปดลิตรก็คิดเป็นสิบแปดคูณ หนึ่งพัน จะต่างจากข้อหนึ่งเมื่อกี้คือหารนะครับหน่วยเล็ก มาเป็นหน่วยใหญ่ต้องมาหารพัน หน่วยใหญ่มาเป็นหน่วยเล็ก ก็ต้องมาคูณพันนะครับเพราะลิตร ใหญ่กว่ามิลลิลิตรเพราะนั้นเปลี่ยนจากหน่วยเล็กให้เป็นหน่วยใหญ่ ให้เอา ที่เขากำหนดให้มาหารพันแต่ถ้าเปลี่ยนจากหน่วยใหญ่คือลิตรมาเป็นหน่วยที่เล็กกว่าคือมิลลิลิตรต้องเอาพันมาคูณ นะครับดังนั้นน้ำมันสิบแปดลิตร คิดเป็นสิบแปดคูณ หนึ่งพัน ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน มิลลิลิตรนั่นเองข้อที่สองนะครับจึงตอบว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน มิลลิลิตร ข้อสามน้ำประปาห้าลูกบาศก์เมตร คิดเป็นกี่ลิตรนะครับลูกบาศก์เมตรกับลิตร ต่างจากข้อหนึ่งกับข้อสองเมื่อกี้นะครับข้อหนึ่งกับข้อสองเมื่อกี้คือมิลลิลิตรกับลิตรแต่ข้อนี้จะเป็นลูกบาศก์กับลิตรนะครับเราต้องไปรู้ก่อนว่ากี่ลูกบาศก์เป็นกี่ลิตร ข้อที่สามนะครับวิธีทำเนื่องจากหนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตร นะครับหนึ่งลูกบาศก์เมตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลิตร แสดงว่าลูกบาศก์เมตรใหญ่กว่าลิตร นะครับเพราะลูกบาศก์เดียวคือหนึ่งลูกบาศก์ มีค่าตั้ง หนึ่งพัน ลิตรแสดงว่าอันนี้ใหญ่กว่า แปลงให้เป็นหน่วยเล็กกว่าเราก็ต้องนำมาคูณนะครับก็คือมันเท่ากับพันลิตรก็ต้องเอาพันมาคูณ ดังนั้นน้ำประปาห้าลูกบาศก์เมตร คิดเป็นห้าคูณ หนึ่งพัน ห้าคูณ หนึ่งพัน ก็เท่ากับ ห้าพัน ลิตร ข้อที่สามตอบ ห้าพัน ลิตรนั่นเอง ข้อสี่ น้ำผลไม้ สองจุดเจ็ดห้า ลิตรคิดเป็นกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ลิตรกับลูกบาศก์เซนติเมตรเมื่อกี้ลูกบาศก์เมตรนะครับทีนี้ลิตร กับลูกบาศก์เซนติเมตรหนึ่งลูกบาศก์เท่ากับ หนึ่งพัน ลิตรแล้วกี่ลิตรเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ประเด็นที่สำคัญคือเด็กๆจะต้องแม่นนะครับการเปลี่ยนหน่วยจึงจะสามารถทำแบบฝึกหัดนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับจะได้ว่าวิธีทำเนื่องจากหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับซึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรกับลูกบาศก์เมตรก็คนละส่วนกันหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตร ดังนั้นน้ำผลไม้ สองจุดเจ็ดห้า ลิตร นะครับเดี๋ยวประเด็นตรงนี้ย้อนขึ้นไปนิดหนึ่งหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซนติเมตรแสดงว่าลิตรใหญ่กว่าลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับเพราะนั้นก็ต้องเอา หนึ่งพัน มาคูณดังนั้นน้ำผลไม้ สองจุดเจ็ดห้า ลิตร ก็คิดเป็น สองจุดเจ็ดห้า คูณ หนึ่งพัน นะครับก็จะเท่ากับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรข้อที่สี่จึงตอบ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อที่ห้า นมสด หกร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรคิดเป็นกี่มิลลิลิตร ในข้อที่สี่ลิตรแต่ในข้อที่ห้าเป็นมิลลิลิตร นะครับนมสดหกร้อย สามสิบลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนกันแต่ในข้อสี่เป็นลิตรแต่ในข้อห้าเนี่ย เป็นมิลลิลิตรนะครับ ซึ่งก็จะได้ว่าวิธีทำเนื่องจากหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับหนึ่งมิลลิลิตรแสดงว่าเท่ากัน นะครับ หนึ่งเท่ากับหนึ่งเท่ากัน นะครับแสดงว่าลูกบาศก์เซนติเมตรกับมิลลิลิตรคืออันเดียวกัน นะครับแต่ เพียงแค่เรียกแตกต่างกันแต่คืออันเดียวกันเพราะมีค่าหนึ่งเหมือนกัน นะครับดังนั้น หนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับหนึ่งมิลลิลิตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตรก็คือเท่านั้นมิลลิลิตรพูดง่ายๆนะครับ ดังนั้นนมสดหกร้อยสามสิบลูกบาศก์เซนติเมตร คิดเป็น ก็หกร้อยสามสิบคูณหนึ่ง นะครับก็ยังคงได้หกร้อยสามสิบเหมือนเดิมหรือพูดง่ายๆคือตัวเดียวกันนะครับเปลี่ยนจากลูกบาศก์เซนติเมตรเป็นมิลลิลิตรเฉยๆก็ได้นะครับเพราะมันมีค่าเท่ากันคือหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นนมสดหกร้อยสามสิบลูกบาศก์เซนติเมตรคิดเป็นหกร้อยสามสิบคูณหนึ่งเท่ากับหกร้อยสามสิบมิลลิลิตรนะครับ มันเท่ากับตัวเลขตรงเนี้ยเป็นอะไร ก็เอามาคูณ หรือเอามาหารนะครับถ้ามันใหญ่กว่า นะครับถ้ามันใหญ่กว่าก็เอามาคูณ ถ้ามันเล็กกว่าก็เอามาหารแค่นั้นเอง ข้อห้าจึงตอบหกร้อยสามสิบมิลลิลิตร ข้อที่หกข้อสุดท้ายถังเก็บน้ำใบหนึ่งเก็บน้ำได้ ห้าพัน ลิตร ถังใบนี้มีความจุกี่ลูกบาศก์เมตร ลูกบาศก์เมตรกับลิตร นะครับลิตรกับลูกบาศก์เมตรอันไหนใหญ่กว่ากัน จำได้ไหมครับ ลิตรกับลูกบาศก์เมตรอันไหนใหญ่กว่ากัน จำได้ไหมเนาะนะครับเราจะได้ว่าลูกบาศก์เมตรใหญ่กว่าลิตร นะครับ ห้าพัน ลิตรคิดเป็นความจุกี่ลูกบาศก์เมตร วิธีทำเนื่องจาก หนึ่งพัน ลิตรเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เมตรเห็นไหมครับ มันต้องใช้ตั้ง หนึ่งพัน จึงจะเท่ากับหนึ่ง ต้องใช้ หนึ่งพัน ลิตรจึงจะเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เมตร ต้องจุ หนึ่งพัน ลิตรจึงจะเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เมตรเพราะนั้นลิตรจะมีค่าน้อยกว่า ลูกบาศก์เมตร นะครับเหมือน เงิน หนึ่งร้อยสตางค์จึงเท่ากับหนึ่งบาทอย่างเงี้ย นะครับเพราะนั้นสตางค์ก็น้อยกว่าบาท เป็นต้น นะครับไม่รู้ว่าเด็กๆจะเข้าใจเงินสตางค์ไหมนะครับทุกวันนี้อาจจะไม่ได้ใช้เงินสตางค์แล้ว นะครับ เนื่องจาก หนึ่งพัน ลิตรเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เมตร โจทย์ให้มา ห้าพัน ดังนั้นถังใบนี้มีความจุ ห้าพัน ลิตรก็คิดเป็น ห้าพัน นะครับเมื่อมันเป็นหน่วยที่น้อยกว่า จะไปเปลี่ยนให้เป็นหน่วยที่ใหญ่กว่าก็ต้องนำมาหาร หรือจะคิดแบบ ง่ายๆทั่วๆไปนะครับซ้ายมือ เป็นตัวเลขที่มากกว่า ให้เอามาหาร ซ้ายมือเป็นตัวเลขที่น้อยกว่าให้เอามาคูณ อย่างนี้ก็ได้ นะครับเปรียบเทียบกันก่อนว่าเนื่องจากเท่าไหร่ เท่ากับ หน่วยอะไรเท่ากับหน่วยอะไร นะครับแล้วถ้าข้างหน้าตัวเลขเยอะกว่า ก็เอามาหารสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แต่ถ้าข้างหน้า น้อยกว่าข้างหลังนะครับตัวเลขน้อยกว่าข้างหลังอย่างเช่นหนึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยอย่างเงี้ยหนึ่ง หนึ่ง ร้อยอ่ะ หนึ่งพัน มิลลิลิตรเท่ากับหนึ่งลิตรอย่างเงี้ย นะครับข้างหน้า อ่ะหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตรข้างหน้าตัวเลขน้อยกว่า ก็เอาตัวที่อยู่ข้างหลัง มาคูณ แต่ถ้าข้างหน้าตัวเลขมากกว่า นะครับไม่โดยโดยไม่ดูหน่วยนะครับถ้าตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าเครื่องหมายเท่ากับมากกว่า ให้เอาตัวเลขที่อยู่ข้างหน้ามาคูณกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ถ้าตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า นะครับโดยไม่ดูที่หน่วย เป็นตัวเลขที่น้อยกว่า ให้เอาตัวเลขที่อยู่ข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับมาคูณเข้าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เห็นไหมครับถ้าเท่ากันก็เอามาคูณ ถ้า มากกว่าให้เอามาหาร ถ้า มากกว่านะครับตัวเลขที่อยู่หน้าเครื่องหมายเท่ากับโดยไม่ดูเครื่องหมายอ่ะโดยโดยไม่ดูหน่วย ให้เอาตัวเลขที่อยู่ข้างหน้า มาหารสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แต่ถ้าตัวเลขข้างหน้าน้อยกว่าข้างหลัง ของเครื่องหมายเท่ากับให้เอาตัวเลขข้างหลังมาคูณสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ ซึ่งเราจะได้ว่าตัวเลขข้างหน้าในข้อที่หกมากกว่าตัวเลขข้างหลังคือพันมากกว่าหนึ่งดังนั้นเมื่อข้างหน้ามีตัวเลขมากกว่าก็ต้องเอาตัวเลขที่อยู่ข้างหน้ามาหารสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือหาร ห้าพัน นะครับหารออกจาก ห้าพัน ซึ่งก็จะได้ว่า ห้าพัน หาร หนึ่งพัน ก็เท่ากับห้าลูกบาศก์เมตรไม่รู้ว่าพูดยาวไปแล้วจะทำให้เด็กยิ่งงงหรือเปล่านะครับแต่ก็อธิบายเพิ่มเติมสำหรับคนที่อ๋อเผื่อจะได้เอาไปคิดแบบรวดเร็วนะครับไม่ต้องมานั่ง งงอยู่แต่ถ้าเออค่อยๆทำความเข้าใจไปก็ให้เห็นภาพอย่างนี้นะครับถ้าหน่วยย่อย หน่วยเล็กกว่าไปเป็นหน่วยใหญ่กว่าก็ให้เอามาหารถ้าหน่วยใหญ่กว่ามาเป็นหน่วยเล็กกว่าก็ให้คูณ หรือจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ข้อที่หก ข้อที่หกจึงตอบห้าลูกบาศก์เมตรนะครับก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากกันเช่นเคยนะครับกดไลค์ ทุกๆคลิปนะครับที่มาลงของช่อง Kru_ต่าย ติวเตอร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ